โอเคครับผมก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้อยู่กับช่อง NamDaeng นะครับผมก็วันนี้อยู่กับ map ผลกระทบอนิเมะนะครับผมก็วันนี้เป็นอ่าพี่ทำคลิปอ่าอัปเดตนะครับผมอัปเดตสองนะการอัปเดตสองนะใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามให้พี่ NamDaeng ด้วยนะครับกดปุ่มสีแดงๆจิ้มเข้าไปเลยแล้วก็กดกระดิ่งพี่ stream ไม่พลาด stream พี่นะครับเวลาแจกของเองจะได้มาทันเดอร์ไปดูคลิปกันขอโทษด้วยนะครับผมที่ทำคลิปช้านะครับผมคือมันอัปเดตตั้งแต่วันอ่าวันเสาร์แล้วนะพี่เพิ่งทำคลิปวันนี้นะครับผมเพิ่งมีเวลาทำคลิปนะครับก็ขอโทษด้วยจริงๆนะครับผมวันนี้ก็ไปไปดูกันเลยดีกว่าทุกคนก็อย่างแรกนะทุกคนก็ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม Roblox พี่ NamDaeng ขอแนะนำร้านชานมหวานเย็นเย็นเย็นมีทั้งบริการกด game pass map อื่นๆอีกมากมายเช่น bloxfruit Fighter Warrior และอื่นๆอีกมากมายและยังรับเติม Robux ไอ ดี pass แท้ราคาโคตรประหยัดก็ก่อนเติมทำเมลแดงก่อนนะครับเพื่อความรวดเร็วของท่านนั่นเองก็ลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับไปจัดกันเลยและเก้ามันมีการคล้ายๆอ่าคล้ายๆหลอมตัวเหรอคล้ายๆหลอมตรงหลอมตัวนะผมเดี๋ยวเดี๋ยวเช่นนะเนี่ยเห็นปะหลอมตัวคล้ายๆหลอมตัวเขาเรียกว่าอะไรวะลีลีเจียมเหรอเออแหละมันเขียนว่าลีเจียมแต่มันคล้ายๆแบบเหมือนเหมือนอ่า เหมือนทำให้แบบ โหดขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวขอดูนะว่ามันใช้ได้เท่าไหร่อ๋อมันเจ็ดตัวเจ็ดตัวคือร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมเจ็ดตัวคือร้อยเปอร์เซ็นต์นะเดี๋ยวลองดูดิว่ามันเพิ่มอีกเท่าไหร่นะผมเดี๋ยวลองดูก่อนนะ ว่ามันจะได้อะไรหุยสวยว่ะเยส เท่เท่เท่ขึ้นนะเท่ขึ้นนะทุกคนดูดิ เย้หลอบตัวเท่ขึ้นว่ะเย้สำเร็จด้วยมันเขียนว่าสำเร็จโคตรตึงอ่ะอย่างเอาอ่ะอัปเดตใหม่อ่ะ คือมันเพิ่มเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวดูก่อนนะครับผมมันอยู่ที่กระเป๋านะมันเพิ่มไปหู มันเพิ่มเยอะนะร้อยสี่สี่เลยเหรอ จาก อาร์ เจ็ดสิบก็ถึงร้อยสี่สิบก็ถือว่าเยอะมากเลยนะทุกคนเฮ้ยเยอะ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 ทุกคนเพิ่มเยอะมากนะป่ะอันนี้ก็อ่าระดับหนึ่งนะครับมันคือคลายอัพอ่าอัพตัวให้โหดขึ้นนะผมอัพค่าพลังให้โหดขึ้นนะครับผมแล้วก็มันมีอัปเดตอันนี้มาใหม่นี่ อ่า rank rank ก็มาใหม่นะผม rank ก็มาใหม่นะแล้วผม rank ก็มาใหม่นี่เห็นป่ะมันเขียนว่าใหม่นะผมพี่เพิ่งถึง rank นี้เองอ่ะประมาณนี้ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่เลยอ่ะพี่เล่น ไอ ดี เดียวผสมกันนะครับผมแล้วก็เล่นหลายๆไอ หลายๆ map มาเลยเล่นช้านะผมเล่นช้ากว่าชาวบ้านเขาเลยแล้วกันทุกคนก็นั่นแหละแล้วก็ไปดูเรื่องอ่าด่านใหม่นะผมก็พี่มีตังค์ซื้อแล้วว่าทุกคนด่านสามร้อยทีนะผมก็เพิ่งไปฟาร์มมาได้สามร้อยทีเพิ่งปลดล็อกนี่แหละทุกคนไปไปดูกันว่ามีอุ้ยสวยว่าอุ้ยด่านใหม่สวยนะเฮ้ยสวยสวยสวยเลยสวยเลยทุกคนสวยเลยมันมีอะไรมาใหม่บ้างอ่ะด่านนะผมไปดูก่อนทางขวามือมีอะไรอ่ะ ขวามือคืออ่าเพิ่มมานา เพิ่มมานาทุกคนคล้ายๆแบบอ่าเหมือนเดิมมันด่านแรกแต่มันคูณยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่ใช่ปะ มันคูณยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทุกคน มันคูณยี่สิบห้าแล้วก็โอ้โหมานาร้อยเยอะมากเลยทุกคนก็ด่านใหม่มีประมาณนี้หรือเปล่าดูก่อนนะครับผมขอเดินรอบๆแป๊บหนึ่งนะไม่รู้ว่ามันมีอ่าตัวละครลับหรือเปล่านะทุกคน ตัวคงตัวละครลับแต่แบบมันใหญ่มากเลยนะทุกคน มันมีอย่าบอกว่ามีแค่นี้หรอใช่ปะ แต่แบบมันมีอะไรเยอะมากเลยไม่รู้ว่ามันมีตัวละครลับหรือเปล่านะถ้ามันมีอ่าลองคอมเมนต์ทีนะครับผมว่าตัวละครลับมันมีหรือเปล่านะครับแบบเนี้ยเพราะพี่ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเลยว่าตัวละครลับมีหรือเปล่าแบบนี้ นะครับผมมีหรือเปล่านะไม่มีหรอกมั้งอย่าบอกนะเพิ่มแค่นั้นหรอใช่ปะแต่แบบมันใหญ่มากเลยนะพี่ว่ามันน่าจะมีอะไร อีกแน่นอนเดี๋ยวดูเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแป๊บนะ อุ้ยแต่แบบมันใหญ่ไปถึงนู่นเลยเหรอใช่ปะ ไม่ถึงนี่นะ ไม่ใช่เดินไปเดินมาเจอละครตัวละครลับนี่หาเลยนะ อุ้ยแต่แบบมันใหญ่มากเลยนะทุกคน อย่าบอกว่ามันไปได้หรอไปได้ปะ ไปได้ไปได้หรือเปล่าวะ ไปได้หรือเปล่าวะ ไม่ได้ว่ะทุกคน เฮ้ยบั๊กเฮ้ยเฮ้ยบั๊ก โอ้โหบั๊กมานี่เลย มันไปไม่ได้หรอเออมันไปไม่ได้ว่ะทุกคนมันเพิ่มแค่อาอัพ หรือว่าอัพแค่นี้หรอแล้วก็อาไข่ ศูนย์จุดหนึ่ง มันคือตัวอะไรอ่ะ มันคือตัวอะไรอ่ะไม่รู้เหมือนกันนะใช้สามร้อยทีโอ้โห โหแม่งใช้โหดมากทุกคนสุ่มหนึ่งทีสามร้อยที โอ้ fuck โคตรโหด ก็ประมาณนี้ทุกคนมันมีแค่เพิ่มอ่า ที่ใหม่อ่าเขาเรียกว่าที่อ่าเพิ่มมานาเออเพิ่มเพิ่มมานาก็ไม่รู้ว่ามีตัวละครลับหรือเปล่าถ้ามีก็ลองคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผมก็ประมาณนี้ดีกว่าทุกคนก็คลิปนี้มีประมาณนี้อันนี้ตัวข้างหลังพี่คือไซตามะนะครับผมด่านอ่าเอามาจากเกาะเอสนะผมด่านเกาะเอสนะก็ประมาณนี้ทุกคนก็มีประมาณนี้อัปเดตคร่าวๆอัปเดตสองนะครับผมประมาณนี้แหละโอเคน่าจะมีประมาณนี้แหละทุกคนก็ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับผมอยากให้พี่ stream แบบนี้ก็กดไลค์เยอะๆกดแชร์เยอะๆคอมเมนต์เยอะๆนะครับผมว่าให้พี่ stream แบบอะไรดีนะครับผมก็ทำคลิปให้นะครับผมทำคลิปให้ทุก map แหละทุกคนไม่ต้องห่วงก็บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับผม see you ครับ
Together but there's someone that pretend just break me down forever นึกถึงเธอเมื่อตอนตื่นนอนในเช้าเวลาเก้านาฬิกาก็คิดถึงทุกที When I shine like every day for my heart and I wanna play them with you oh baby ถึงแต่เรื่องที่ทั้งคืน Make me wanna try to get up ตอนตื่นแค่ไม่อยากให้เธอต้องกลายเป็นคนอื่นแต่แค่ได้ get high แล้วนั่งลงลึกขึ้น Baby get you off my life sweetheart do you know?